ในที่สุดนะครับดุมย่อ กับโล120 17สีดำนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเจ้าของบอกว่า ไม่อยากได้เล็กเท่าไหร่เพราะว่ากลัววงล้อจะเบี้ยวนะครับผมเลยจัด 50/85 ให้นะครับพอดีเลยครับ 50/85 50/85 มันจะพอดีนะครับใช้งานเจ้าของเน้นนะครับต้องอย่าเล็กมาก สุดอ่ะเป็นไงตัวนี้
มาใหญ่เท
ฮะ
ใหญ่เท
เอาใหญ่ อันนี้นะใหญ่
ใหญ่ครับ
โอ้โหไหนดูก่อน 50/85
85
50/85 เจ้าของว่า ไหนบอกว่าใช้งานพอเปิดเสร็จบอกว่าใหญ่แท้ อ้าวเดี๋ยวเอายางจักรยานให้
โอเคครับ
อะไรเนี่ย บอกทีแรกบอกว่าใช้งาน ทีหลังบอกว่าใช้อะไร
ใช้ที่เล่น
อ๋อเอาอย่าไม่ต้องเปิดถ้าไม่เอาเลยอย่าเปิด เดี๋ยวเสียราคาหมด <laughs> เมื่อกี้เกือบจะเอา 50/100 ให้แล้วบอกว่ากลัววงล้อเสีย เบื่อพวกหลายใจ อย่างนั้นก็จัดไปเลย 45/90 17ถ้า 45/90 17 บอกว่าใหญ่อีกก็ ไม่รู้จะทำยังไง ลองเบิ้ง เป็นยังไง เอาฉีกดูก่อน คนบ้านไหนนอนหน้าตาแบบนี้
บวพระครับ
คนอย่างนี้มีอีกเยอะไหมหน้าตาแบบนี้
ไม่มีครับ คนเดียว พอใจ
ฮะ อะไรพูดใหม่สิอะไรนะ
เล็กพอใจ
อ๋อชอบเล็กนี่
ชอบเล็ก ไม่ชอบใหญ่
ไหนเล็กยังไงดูสิ
เล็กๆอ่ะแบบเล็กๆอ่ะ
อันนี้พอดีเลย สำหรับคนชอบเล็ก
เล็กครับพอใจครับเล็กอ่ะ
อันนั้นเสร็จแล้วจอนเลมโบ9เสร็จแล้ว ใส่คันนี้ เจ้าของคิดมากครับ เจ้าของ
โอ้ยใส่ยางผิดป่ะ
อะไรจะคิดอย่างนั้นเดี๋ยวดูให้
ใส่ยางผิด
อันนี้หันสเตอร์หันไปนี่โอ้ย
ใส่ยางผิด
โอ้โหรถนี้ระวังขับไปหน้าเลยมันถอยหลังนะครับนี่ กลับไหมกลับไหมนั่น
ใส่แบบนี้โอ้ ใส่ผิด
ใส่ผิดแล้วร้องโอยเลยนี่ เจ็บตรงไหนใส่ผิด
เจ็บตรงใจ
ข้าง
ตีเขาจุกปีปีเลย
เอาอัดเลยครับให้ขึ้นขอบเลย โอ้โห พอใจไหมครับกับขนาดของยาง
พอใจครับพอใจครับ
45/90 17อันนี้เอารถคันไหนมาครับ
เรียบร้อยครับ
ไหนคันไหน
สีน้ำเงินครับ
โอ้โอ้ทำไมโหลดเยอะจัง
หมดแต่ยางค่ายางก็หมดตังค์เลย
ได้เงินโอเค
อ๋อก็เริ่มโคงอ่ะ
อ่า โอ้ย
เอามาด้วยคันนี้นี่
ครับ
โอ้โหสวยนะคันนี้ ขายไหมครับ 9,000
ไม่ขายครับ
10,000
ไม่ขาย
นี่ คันนี้มีเล่มนะครับ
นี่ครับ
10,000ไม่ขายนะครับ
ใช่หรอรถมันไม่สวย นิดเดียว ไปดีเป็น
ดี
ติด
โอ้ยน่าจะ ควันออกท่อแล้วนะครับ
ดิ่งดิ ดิ่งเลย
รอบเลย ดีดี
ไปแล้วนี่ ฮะ
ไปแล้วครับไปครับ
เดินทางปลอดภัย
ครับขอติ๊กเกอร์หน่อยครับ
อะไรนะ
ขอติ๊กเกอร์หน่อย
ไม่ให้ เอาไปทำไมขอทุกทีเลยงวดนี้ไม่ให้
เอาใส่รถเนี่ย
ใส่คันไหน
ใส่เวฟใส่เวฟ
เดี๋ยวเที่ยวหน้าเที่ยวนี้ไม่อยากให้เพราะเจ้าของ หน้าตา
ไม่หล่อ
<laughs> เที่ยวหน้าเนาะ
ครับ
โอเคเที่ยวหน้าให้2 อัน
โอเคครับ
ผิดหวังไหม
ผิดหวังผิดหวัง
โอเคครับเดินทางปลอดภัยเดี๋ยวฟังเสียงรถนิดหนึ่งก่อนดิ
เดิมๆครับ
โอ้
ครับ
ครับผม โชคดีครับ